O ZAMAN เอาละขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาปูพื้นบ้านกันต่อครับในรายการ เอาชีวิตรอดเดี่ยว ภาคที่2นะครับเล่นยาวๆเลยครับ ตอนนี้คลิปไปถึงเดือนไหนไม่รู้เลยครับแต่ความจริงคือว่านี้ถ่ายแค่วันเดียวนะครับ เล่นยาวๆไปครับ สำหรับคนดูนะครับ แต่ไม่รู้นะครับต้องดูในสถานการณ์ครับไม่รู้ว่า ลงคลิปนี้จะยาวต่อเนื่องหรือเปล่าครับหรือว่า ต้องมี อันนั้นครับต้องมีอะไรเขาเรียกอะไรครับต้อง มีรายการอะไรแทรกขั้นบางตอนครับ ไม่ยาวครับต้องมี สัปดาห์ที่ไม่ต้องฉายไม่ได้ฉายวันหนึ่งก็คือมีคลิปอื่นมาแทนครับ หรือว่าอาจจะลง รายการนี้ คลิปหนึ่งสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูก่อนครับ ตอนนี้ไม้เราก็ใกล้หมดอยู่พอควรแล้วนะครับเนี่ย โอเค เราเหลือตรงนี้กับตรงนู้นครับ เราเอาตรงนู้นก่อนดีกว่า นี้ไว้ก่อน เพื่อเราจะประหยัดกระจกนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ